สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกันอีกวันหนึ่ง วันนี้เราจะมารีวิวไข
นี่ต้องทำแบบนี้พี่แป้ง
่ แล้วก็มังกร
นี่ต้องทำแบบนี้
แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ แล้วก็ลูกโป่งวิทยาศาสตร์
ลืม
เฮ้ย ของหนูอ่ะ
นี่
เอาหลอดหนูอยู่ไหนหลอดมุกอยู่ไหน
อยู่นี่
หลอด
อ้าวแตก แตก มันเป่านะครับอ้ายถุงบัง บีบออกมา
โอ้
ปิด เราจะทำการบีบลูกโป่งวิทยาศาสตร์ออกมา แม่บีบให้หน่อย
อ่ะเป่า
นี่นะครับ บีบออกมาแล้ว
มันไม่ออกอันเนี้ย
มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็เป่าเลย
แม่ใส่ให้หนูหน่อย
อืม
เอาว่า
เหมือนเป่าโป่งเลย
มุกเป่า
อันนี้ได้แล้ว
เออ
แล้วเราก็ดึง นี่อ้าวเหี่ยว
แตกน้องเป่าซะแตกเลย เป่าซะแตกเลย
ตกใจหมด มันก็จะเป็นแบบนี้ มันเป็นเหมือนพลาสติก
เออ เป็นมังกร
ต่อมาเป็นไข่ Kinder Joy นะครับ เรามาแกะกัน ไข่ Kinder Joy นี่ Kinder Joy Kinder Joy Kinder Joy
มุก
Kinder Joy <laughs> สิ่ง
เออ
แม่อันนี้มันกินได้
ที่เราได้
อ่ะ
กินไม่ได้จะกินได้ได้ไงล่ะ
ก็คือ น่าจะเป็นต้นไม้แหละ
ว้ายว้ายแม่
นะครับนี่ อุปกรณ์ก็จะมีแบบนี้ แล้วก็มีภูเขาด้วย
บิวเฮ็ดพี่เกียร์กินมะม่วงดองนี่บิว
แกะกันดีกว่า
บิวเอ้ย
อันนี้ใบปลิว
บิวไปไหนล่ะ
ใบปิด
ยายน้อยยายแอน
นี่นะครับ
อืม อืม
นี่ก็จะเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ อันนี้เท่อันนี้เท่ เด่งเด่ง
อืม
อ้าปิ้ว
อืมอันนี้มันแห้งแล้วไม่ต้องเอาไปไม่ได้แกะเลอะเทอะแล้ว
ไข่ Kinder Joy มาต่อกันดีกว่า สวัสดี ใช่ไหมเนี่ย ใช่เปล่า
ยังกิ้งลงมาลูกโป่ง
ใช่เปล่าใช่เปล่าอ้าว ไม่ใช่ ขอไม่ต่อแล้วกัน โอเค ต่อไปเป็นไข่อันนี้ ไข่ที่ไปกดมาจากตู้นะครับ แกะกันเลยนะจ๊ะ คือ คือ
มุกซื้อสีไม้มาด้วยเหรอ ที่ระบายสีเหรออ่ะ
แกะแล้ว แกะกัน
มาฟ้าต่อให้
3 4 5 6 7 8 9 10
ของใครอ่ะ นี่ของใคร
เอามาดู 11 12 13 14 15 16เอ้ยแกะไม่ได้ โอเค ได้แล้วอ่ะ เปิดออกมา เป็นรถนะครับ น่าจะแปลงร่างได้นะ นี่ไง แปลงร่างได้จริงๆด้วย นี่นะครับ วิธีการก็คือ นี่เอาล้อออกมาแบบนี้ ดันออกมา มันก็จะเป็นขาทั้งสองข้างแล้ว แบบนี้ได้แล้วสองข้าง แล้วก็ดันแขนตรงนี้ออกมาที่มันแนบอยู่เนี่ย เอาออกมา ยืนแบบนี้ แล้วก็เอาอันเนี้ย ขยับได้นะครับ โอเค เสร็จ เป็นหุ่นยนต์แล้ว <coughs> ง่าย ง่าย แบบง่ายได้เลยทีเดียว นะครับ ต่อมาเป็น อันไหนดี มังกรแล้วกันนี่ มังกรสีฟ้า
มาตรงนี้ก็ได้ครับ
มังกรสีฟ้า
จะระบายสีเหรอ
พี่ป๊อปปี้ของหนูอะอยู่ไหนเป็นรูปหัวใจอ่ะ
โอ้โห
ในถาดสีชมพูนั่นไง
ตรงปีกเป็น
มันไม่มี
ไม่เชิงยาง ไม่เชิงพลาสติกอะ
ก่อนไข่มุกหาหรือยัง
ปาก
หาแล้ว
ขยับได้นิดนึงนะฮะ
ยกมาม่าขึ้นหรือยังมีเป็นคนเราใส่ไว้มันจะไม่มีได้ยังไง
ปากขยับไม่ได้ ขาขยับได้นะครับ เดินดุกดิกดุกดิกไปเลย หางหมุนได้ ปีกขยับได้ นี่พับพับพับ สองข้างเลยสองข้าง พับพับพับ มือขยับได้
นี่ไงทำไมจะไม่มีเนี่ย
มือขยับได้ หัวหมุนได้นะครับ หัวหมุนได้ นี่ จบ ต่อมาเป็นอะไรดี เป็นอะไรดี เป็นอะไรดี อันนี้แล้วกัน นี่ เป็นปืนยิง แกะกันเลย โห ออกมาเป็นกล่องเลย ออกมาเป็นกล่องเลย
อุ่นใจ ว้า
นี่ได้แล้ว
ฟุ้งฟิ้งเหรอ
ได้หนึ่งกล่อง
ฟุ้งฟิ้งเปล่า
เขาก็จะมีเม็ด Baby Crystal หรือออบิทก็ไม่รู้ แล้วก็มี กระสุนโฟม แล้วก็เม็ด Baby Crystal ข้างหลัง แล้วก็มีตัวปืนของเรา ถูกสายรัดอยู่นี่ แล้วก็แกะ อุ๊ย แกะก่อน
มีนี่ไง
โอ้โห
แก้วสบู่
ป้า
ครับ
แกะให้หน่อย
เดี๋ยวแกะให้เดี๋ยวแกะให้
อย่าให้ป้าแกะให้นะครับ
หอไม่อยากมาถึงก็รีวิวเหรอ
เดี๋ยวเรามาดูอันนี้กัน เป็นสีแดงนะครับ
ไหนมาพี่แกะ
สีแดง
มา
แล้วก็กระสุนโฟม
อ้าว
กระสุนโฟม
กรรไกรก็มีพ่อ
วันนี้เราจะ
นี่
มีรีวิวอันนี้ด้วย
เก็บการมาหน่อย
กระแตกกระแตก โอเคปืนได้แล้ว ปืนได้แล้ว นี่นะครับ เป็นปืนลายทหารนะ
มุกระบายที่
ตรงนี้ก็ใส่กระสุน
ระบายตรงไหนระบายนั่งระบายตรงนี้ใช่ไหม
3 รู นะครับ ปัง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  ขัดลำตรงนี้
อย่ายิงหน้าน้องอย่าหันไปทางน้องลูก
เอ้ยเสียงดังอะ ที่นี่ก็จะเป็น ใส่เม็ดออบิทนะครับ แล้วเขาก็จะมีเป้ามาให้ตรงนี้ด้วย นี่ แกะกัน นี่ กระสุน เม็ดเบบี้คิตตัน2อัน
เอาปูมาทำอะไร
กระสุนยางมา4อันนะครับ4อันกระสุนยาง
ตัวเล็กที่ตานั่นนะ
เนี่ยจ้ะ
กระสุนยาง4อัน นะครับ นี่4อัน เดี๋ยวเรามาใส่กระสุนยางกันก่อน นี่นะครับ ใส่เข้าไป1อัน2อัน แล้วก็3อัน นี่ แล้วก็ขัดลำ แล้วก็ยิง
นี่พี่ซื้อมาทำอะไรเนี่ย่
นี แล้วก็ยกออกมา
ของใครเนี่ย
ขัดลำ ยิง นะครับ อ้ายบังกล้อง
ของใคร อ่ะ
เดี๋ยวเก็บกระสุนก่อน อ้าว บังกล้องอีกแล้ว โอเค ต่อมาขอเป็นกระสุนออบิท ก็ยิงใส่เป้าก่อนดีกว่า ยิงใส่เป้า
กินซะก่อนดีเราค่อยเล่น
แล้วก็
กินอะไรอ่ะ
ขัดลำ ขัดลำ ยิงใส่เป้า โอ้โหติดเลยติดนึบ
นี่ขึงนี่มาจะขึงให้ มายิงตรงนี้
เดี๋ยวขอลองกระสุนเม็ดออบิทมั่งเดี๋ยวอันนี้ต้องไปเล่นข้างนอกนะ ไปเล่นข้างนอกกัน เลย โอเคมาแล้ว มาข้างนอกแล้ววิธีการใส่ก็
ถุงมันนะ
นี่ครับ เปิดออกมาเลย นี่แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไป
ของลองเป็นข้างทาง เป็นข้างทางของลอง ที่ไหม ลอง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 
2เม็ดก่อนนะ2เม็ด แล้วก็ปิดฝาเลย นี่ แล้วก็ขัดลำแล้วก็ยิง เดี๋ยวขอยิงตรงนู้นนะ เม็ดออบี อ้าว เม็ดไม่ออก เม็ดไม่ออก มันต้องขัดลำก่อนอ๋อมันต้องขัดลำก่อน
พูดคนเดียวเหรอ
เอาใหม่
พูดคนเดียวเหรอแปง
อุ้ยไปนู่นแล้ว
มันอย่างยิงเล่นฟิวได้ละ มีลูกสิ หนู
ปูทิ้งไปแล้ว
ขัดลำก่อน
เหม็นจก
ฮะ
ปูทิ้งไปแล้วเหม็นจก
ปู
บรรจุกระสุน
อ้าว
ชิ
เหม็นจก
3
ไม่ทิ้งไปแล้ว
เดี๋ยว ขอเป้าก่อน
ปู
นี่นะครับ อุ๊ย อ้าวกระสุนกระเด้งเอาไหม
ได้หรอ
กระสุนกระเด้ง
แสดงว่าปูไม่อร่อย ทำไม่ดีเหรอ
หยุดมาแล้ว หยุดมาแล้วคือเหม็นตกเลย
ซื้อร้านนั้นก็ดีกว่าร้านที่เราเจอแรกอ่ะ
ไม่ได้ค่ะ
ตัวมันเล็ก
เออ ไม่ใช่ เออ ข้างหน้านั่นนั่นอันนู้น
ไม่มีใหญ่หรอกฝั่งนี้ จะเอาใหญ่ที่ไหนอ่ะ
เออ
ปูดอง
ชักไปแล้ว
เนี่ยจะปูไม่
อ่ะ กระสุน
ระยำ
เล็กเดี๋ยวทิ้งเลย
ใส่ลงไปแบบนี้ จึ้ม
มายิงซิ
แล้วก็ขัดลำ
เอาไปกินเยอะเหรอพี่แตง
ยิงโป่งอ่ะโดนแล้วเห็นไหมเมื่อกี้กล้องเห็นไหม ไม่เห็นเอาอีกทีนึงนะ
มัดไว้ อะไร ใต้จะเอามาล้าง
แกะแล้วทิ้งเลยนะ ของเนี่ยหืม
ไส้อ่อนหรือไส้เค็มอ่อนไส้อ่อน
3 2 1ปุ้งอ่ะกล้องเห็นนะโอเคเห็นก็จบ
ตัว 70 เอาล้าง ไปย่าง
นะ
เอาไปต้มก่อน
ปี
เออ
โอเค
ต้มแล้วก็ล้างเหรอ
สำหรับคลิปนี้นะครับ คราวหน้ากลับมาพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้
ไม่ถ่ายนานจัง
มาเพียงแค่นี้แหละครับ
ทำไมถ่ายนานจัง
ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยครับ
อืม
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบาย